ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินชุมชนองค์กรอำเภอคุณธรรม ตามโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติชุมชน องค์กรอำเภอคุณธรรมต้นแบบ ภายใต้การขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2559 ถึงพุทธศักราช 2564 จังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพของคนและสังคมไทย สู่สังคมแห่งภูมิปัญญาและการเรียนรู้ ตามแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2559 ถึง 2564 เป็นแผนแม่บทระดับชาติ เพื่อให้ทุกหน่วยงานใช้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติเป็นแผนแม่บท Master Plan เป็นกรอบและทิศทางในการปฏิบัติงานในด้านการส่งเสริมของทุกหน่วยงาน โดยนำกลไกประชารัฐมาใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนแผนแม่บท เพื่อทำให้คนไทยได้ตระหนักในความสำคัญของชาติ ยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนาที่ตนนับถือ และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้คงอยู่คู่สังคมไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน เกิดเป็นสังคมคุณธรรม อยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ภายใต้หลักธรรมทางศาสนา ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมอันดีงามตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และโมเดลประเทศไทย 4.0 โดยการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน เพื่อวางรากฐานการพัฒนาประเทศในระยะยาว และแก้ไขปัญหาวิกฤตคุณธรรมของคนในชาติ ด้วยคุณธรรมนำการพัฒนา ด้วยการบูรณาการของทุกภาคส่วนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 ได้กำหนดความมุ่งหมาย และหลักการจัดการศึกษาว่า ต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา และความรู้ อีกทั้งมาตรฐานการศึกษาของชาติ พุทธศักราช 2547 ได้กำหนดคุณลักษณะของคนไทยที่พึงประสงค์ ทั้งในฐานะพลเมืองไทยและพลเมืองโลก โรงเรียนบ้านหัวทำนบ จึงได้จัดทำเสริมสร้างองค์กรคุณธรรมสู่การทำความดีขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม แสดงเจตนารมณ์มุ่งมั่นที่จะส่งเสริมคุณธรรมในองค์กร และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมคุณธรรม โดยการบริหารจัดการภายในองค์กรให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกขององค์กรมีคุณธรรมเป็นฐานในการดำเนินชีวิต ทั้งในที่ทำงาน ครอบครัว ชุมชน รวมทั้งรณรงค์และสนับสนุนคุณธรรมให้กับประชาชนในชุมชนและสังคมที่เกี่ยวข้องกับองค์กร วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการขับเคลื่อนสถานศึกษาคุณธรรม แก่บุคลากรในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน สนับสนุนกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและผู้เรียน รวมถึงสนับสนุนการเสริมสร้างเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และอุดมการณ์ของครู เพื่อให้ครูเป็นแบบอย่างที่ดี 2. เพื่อพัฒนาศักยภาพครูให้ตระหนักในบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบของครู การสร้างเสริมคุณธรรมในสถานศึกษา และเป็นต้นแบบที่ดีงามของผู้เรียน 3. เพื่อพัฒนาคุณธรรมของผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนแบบองค์รวม เน้นกระบวนการแบบมีส่วนร่วม ที่พัฒนากระบวนการคิดเชิงระบบ และมีความรู้สึกเป็นเจ้าของกิจกรรมด้วยความภาคภูมิใจ 4. เพื่อการพัฒนากระบวนการการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรม ให้แก่บุคลากรภายในสถานศึกษาทุกกลุ่ม ลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในสถานศึกษา ส่งเสริมการสร้างพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น เพื่อเป้าหมายการสร้างคนดีให้บ้านเมือง รวมทั้งการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรคุณธรรม การดำเนินงานขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของโรงเรียน 1. องค์กรมีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนหน่วยงานให้เป็นองค์กรคุณธรรม โรงเรียนมีการจัดประชุมเพื่อปรึกษาและระดมความคิดเห็น เพื่อกำหนดคุณธรรมเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียน ในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการขับเคลื่อน องค์กรคุณธรรม รวมทั้งได้จัดทำเจตนารมณ์ข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร 2. องค์กรได้มีการกำหนดคุณธรรมเป้าหมายขององค์กร 4 ประการ คือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกำหนดปัญหาที่อยากแก้ คือการลดใช้พลังงาน น้ำ ไฟ และส่งเสริมศักยภาพครูผู้สอน ความดีที่อยากทำ คือให้ครูรู้จักประหยัดอดออม วางแผนอนาคตที่ดี และการปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด 3. องค์กรมีการจัดทำแผนส่งเสริมคุณธรรมอย่างมีส่วนร่วมของบุคลากรในองค์กรที่สอดคล้องกับคุณธรรมเป้าหมายที่กำหนด โรงเรียนได้ประชุมและมีการมอบหมายงานเพื่อขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรม มีการกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จของแต่ละกิจกรรมในแผนงานการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรม และมีคณะกรรมการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม จัดทำรายงานผลการดำเนินงานการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรม 4. องค์กรมีผลสำเร็จของการดำเนินงานและกิจกรรมตามแผนที่ส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้ โดยมีการจัดประชุมเพื่อประเมินผลสำเร็จของการขับเคลื่อนการดำเนินงานขององค์กรตามตัวชี้วัดความสำเร็จ 5. องค์กรมีการติดตามประเมินผลสำเร็จเพื่อทบทวนปรับปรุงแผนส่งเสริมคุณธรรมขององค์กร ให้มีคุณภาพและบรรลุคุณธรรมเป้าหมายที่กำหนด 6. องค์กรมีการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่างที่ดีได้ โดยโรงเรียนได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกบุคคลคุณธรรมต้นแบบ และได้มีการมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับคณะครู 7. องค์กรมีผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมตามแผนส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้เพิ่มมากขึ้น และพฤติกรรมของคนในองค์กรเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น 8. องค์กรมีการจัดกิจกรรมใน 3 มิติ ได้แก่ การยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมที่เพิ่มเติม จากแผนส่งเสริมคุณธรรมที่กำหนดไว้ 9. องค์กรมีความรู้จากการดำเนินงานองค์กรคุณธรรม เพื่อเผยแพร่และสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ ถ่ายทอดขยายผลไปสู่องค์กรอื่น ๆ ได้ โรงเรียนบ้านหัวทำนบ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ค่ะ